และทองที่เราใช้นี่เป็นทองคำ100%นะฮะ ถ้าไม่ใช่ทองคำ100%มันจะไม่แวววาวขนาดนี้
อือหือสุดยอด
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่สีทองนะเป็นทองคำแบบโลหะแล้วก็เป็นเงินก็เงิน100%พวกดาบหอกกระบองนี่ก็เงิน 100%อันนี้เป็น
อือหือ
อืม
ไม้สักนะฮะ
อ
อืม
เป็นไม้สัก
ืม
อือหือ
แล้วก็ถ้าพระรามจะอยู่ฝั่งนี้นะฮะอยากให้ดูพระราม
พระ
พระรามอยู่นี่ฮะพระราม
สุดยอดเลยอาจารย์
นี่ฮะพระราม
อืม ระวังมันจะ
อันนี้นี่พระลักษณ์
ตกค่ะ
วิเทศสุครีพ
โอ้โหค่ะ
อืม
อันนี้นิลพัฒน์นิพาลัย
อืม
แล้วก็ ไม้สักนี่ ใช้ไม้สักขนาดนี้นะฮะเอามาแพ็คเข้าด้วยกัน
เป็นบล็อกบล็อก
ใช้ไม้สักขนาดนี้มาแพ็คเข้าด้วยกันนะ
เป็นบล็อกเนาะ
อ
อย่างนี้ 600 แผ่น
ื ม
มาเข้าลิ้นฮะแล้วก็
อืมเขาทำเป็นวงกลม
อัดกาวมันก็เลยเป็นรูปร่างอย่างนี้
อาจารย์จะตั้งไว้ตรงนี้เลยหรืออะไร
พอเสร็จแล้วยังไม่ได้อยู่ตรงนี้นะฮะพอเสร็จแล้ว
ค่ะอาจารย์จะไว้ไหนเนี่ย
ทีนี้พอเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วเนี่ยชิ้นนี้มันไม่ได้จบแค่นี้มันไม่ใช่6
ค่ะ
เมตรนะฮะต้องต่อด้านนู้นอีก2 เมตร
ข้าง
แล้วก็ต่อด้านนี้อีก2 เมตรเบ็ดเสร็จเป็น 10 เมตรแล้วก็สูง2
เป็น10 เมตร ค่ะ
เมตรครึ่งแล้วพอเสร็จเรียบร้อยแล้วจะมีลิงกับยักษ์50,000 กว่าตัว
ๆอื
แล้วมีราชรถ 50 ลำราชรถ50
ม
ลำแล้วพอเสร็จแล้วจะไม่ได้วางตั้งจะยกขึ้นเป็นฝ้าเพดาน
อ
โอ้โหื
ม
เออขนาด
อาคารที่จะสร้างคืออาคารหลังนี้เลย
โอ้โห
โอ้โห
สูง9 เมตร แล้วก็กว้าง12 เมตรเมื่อกี้เห็นฝาผนังที่อยู่ในข้างในไหม
ค่ะ
ที่อาหารนุมานหน้าปากกันนะ
อืมคือตรง
อันนั้นจะสร้างอันนี้ ความสูงก็คือ9 เมตรกว้าง12 เมตรแล้วชิ้นนี้ เป็นฝ้าเพดานอยู่ในปากหนุมาน
โอ
โอ้
้
เอ้าแล้วอาจารย์จะเอาไว้ตรงไหนอะคะ
สถานที่ต้องกว้างหน่อยยังไม่ชัดเจนเรื่องที่ตั้งนะแต่ว่า
ใช่ ตรงนี้คงไม่ได้
ออกแบบไว้ให้เป็นอาคารและอาคารนี้เป็นทองแดงนะ
โอ้โห
หมายความว่าทองแดงมันขึ้นรูปนี้
อาจารย์ฟ้าจะผ่าไหมคะ
ต้องตั้งเสารอบฟ้าอยู่
ใช่ไหมคะหนูเป็นห่วงมาก
อืม
แล้วคนเข้าไปอยู่ในปากหนุมานได้ประมาณ70 คน
โอ
เข้าไป้อยู่ในนี้นะ
เก๋มากค่ะ
ด้วยวิธีการเดินเข้าตรงช่องมือ
โอ
แล้ว
้
เข้าตรงช่องมือกำปั้นมือนะฮะเดินเข้าไปแล้วก็เลี้ยว
12 เมตร
โอ
ซ้าย
้
พอเลี้ยวซ้ายแล้วไอ้
วนไปเรื่อยๆเนาะ
อุ้งมือขวาเนี่ยเป็นประตูลอดเข้าไปในแขนแขนเป็นอุโมงค์ทางเข้าสูง2
แม่เจ้า
เมตรครึ่งแล้วก็แขนซ้ายเป็นอุโมงค์ทางออก
โอ้โหสุดยอด โลหะประสาท
แต่ว่าสถานที่ที่สเปคเอาไว้ก็คือว่า ได้อยากได้ที่ที่ด้านหลังหนุมานเป็นภูเขา
อื
แล้วก็ด้านหน้าหนุมานเป็นเลคเป็นอ่างบึงน้ำใหญ่ๆเวลาถ่ายรูปแล้วสะท้อนน้ำ
ม อืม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  โอ
แถวแถวแม่ออน้น่าจะได้ค่ะอาจารย์
ไม่อ่อนนะ
ใช่
แม่ออนค่ะ
แม่ออน
ไม่อ่อนก็ไปสัก
น่าดูเหมือนกันแอแม่ออน
เท่าไหร่35-40 กิโล
อืมแม่ออนค่ะอาจารย์
ใช่ครับแม่ออนครับแม่ออนมีภูเขา
แต่ที่ก็แพงขึ้นนะ
ข้างหลังเป็นภูเขา
อาจารย์ช้าไปหน่อยช่วงนี้ขึ้นแล้วค่ะ
ตั้งแต่มีสนามกอล์ฟไอ
แม่ริม ไม่ค่ะตั้งแต่ดัชฟาร์มเสร็จ มันมีดัชฟาร์มเนาะของคุณวิโรจน์
อ๋อ
ตรงนั้น